วันนี้เราอยู่กับเกม alchemy stars นะครับ การหาเม็ดสุ่มตัวละครนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกกันนะครับว่าการหาเม็ดสุ่มเนี่ยมันหาได้จากตรงไหนบ้าง มีวิธีมากมายหลากหลายนะครับสำหรับสายฟรีบางคนเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ
Okay.
สวัสดีครับ ผมบอส bavinciplay ก่อนไปดูคลิปสนุกๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และถ้ามีอะไรอยากคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย คอมเมนต์มาเถอะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะเป็นสมาชิกครอบครัวงูพิษและอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกและรับน้องงูไปเลี้ยงได้เลยนะครับยิ่งอยู่นานน้องงูจะพัฒนาร่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมดูคลิปกันให้สนุกนะครับ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่bavinciplay เย้วันนี้เราอยู่กับเกม alchemy stars นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การหาเม็ดสุ่มตัวละครหรือการเปิดกาชาว่าเกมนี้เป็นเกมกาชาอยู่แล้วนะ ข้อดีของเกมนี้อย่างที่เคยบอกนะครับ ก็คือมันค่อนข้างจะการันตีตัว 6 ดาวเนาะก็คือถ้าสมมติเราเกลือบ่อยๆอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ 6 ดาวมันจะมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเม็ดสุ่มมากเนี่ยเราก็มีโอกาสเปิดได้มากขึ้นได้ตัวละครที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาบอกกันนะครับว่าการหาเม็ดสุ่มเนี่ยมันหาได้จากตรงไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ
Okay.
วันนี้เราจะมาพูดถึง patch ใหม่ก็คือ patch ใหม่เนี่ยมันเป็นภาษาไทยแล้วทุกคนเวลาเล่นเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะ แปลง่ายๆ อ่าน skill ก็จะอ่านง่ายๆ เช่นเดียวกัน วิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไปที่ฟันเฟืองเนาะแล้วกดเลือกภาษาไทยได้เลยนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ทำให้การเล่นง่ายขึ้นอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยการหาเม็ดกาชาเนี่ยหาได้จากตรงไหนบ้างอย่างแรกเลยครับให้มากดที่ร้านค้านะครับ ตรงด้านขวามุมขวาล่างนะครับผมให้ไปกดที่ร้านค้าลึกลับนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Mystery นะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้กดที่ร้านค้าลับนี่มันก็จะมีเหรียญกาชาจำกัดให้เรานะครับใน 1 อาทิตย์อะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถซื้อได้เลย ซึ่งมันใช้จารึกในการแลกแล้วจารึกในการแลกได้มาจากไหน จารึกในการแลกได้จากการลงดินแดนลึกลับอะไรอย่างนี้นะที่จะลงได้อาทิตย์ละครั้งก็คือสามารถเก็บแต้มแล้วก็ไปแลกกันตรงนี้ได้นะครับผมส่วนต่อไปไปที่ร้านค้าเช่นกันเราเข้าไปกดที่แลกหรือ redeem นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษให้ไปที่ร้านอันนี้ไม่มีดาว แต่อันเนี้ยมันจะได้จากการที่ได้ตัวละครซ้ำใช่ไหมแต่ไม่แนะนำให้แลกนะครับเพราะว่าปกติเขาจะมาแลกไอตัวแต้มที่ไว้ใช้อัพตัวละครมากกว่า ให้ไปแลกกันตรงอื่นดีกว่า ให้ไปที่ร้านค้าดวงดาวนะครับร้านค้าดวงดาวเนี่ยให้เลือกอันที่มันเขียนว่าจำกัดนี่อันนี้ผมแลกไปแล้ว อันนี้แต่เนี้ยมันไม่ได้จำกัดเห็นไหมให้เลือกอันที่เป็นจำกัดนะครับว่ามันจะถูกกว่านะครับหรือเราจะเลือกไม่ต้องอันที่เป็นสุ่มก็ได้เลือกตัวละครไปเลยนะครับแต่ว่าต้องเก็บมากหน่อยนะครับมันก็จะมีตัวละครหรืออะไรต่างๆ ให้เลือกเลยว่าไม่ต้องสุ่มอะไรอย่างนี้นะเราก็มาเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากสุ่มนะครับก็เลือกอันที่จำกัดนะครับผมต่อไปก็คือร้านค้าลูมแอมเบอร์นะครับอันเนี้ยทุกๆ300จะแลกได้1เม็ดนะครับผมก็คือเวลาสมมติว่าผ่านด่านอะไรเสร็จภารกิจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้มานะครับถัดจากเรื่องร้านค้าเราก็ไปส่วนของ
Okay.
quest นะครับ quest เนี่ยแหละตัวดีเลยที่ทำให้เราเนี่ยได้หินอ่อนในการสุ่มกาชามาครับทุกคน ก็คือให้ไปอยู่ที่ย่อยนะครับหรือว่า branch นะครับทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมี เม็ดต่างๆ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆด้วยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีเม็ดกาชามาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีภารกิจต่างๆบอกครับว่าทำอะไรบ้างอย่างเช่นลงหอคอยลาวาหอคอยไฟอย่างเงี้ยให้ครบ10เนี่ยฉันก็จะได้แล้วเนี่ยเห็นไหมขาดแค่2อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูตรงนี้ด้วยนะว่าอยากได้เม็ดกาชาเหลือเกินต้องทำภารกิจอะไรหน้าอะไรอย่างเงี้ยถัดจาก quest ให้กดที่สำรวจนะครับทุกคนนะครับมันก็จะเป็นแหล่งกาชาเหมือนกันนะครับก็คือตั้งแต่ด่านแรกเนี่ยจนด่านปัจจุบันที่เราเล่นเนี่ยมันจะมีรางวัลบทให้ไปกดที่รางวัลบทก่อนนะครับเนี่ยยิ่งเราได้ดาวเยอะเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติทุกด่านเราได้3ดาวเนี่ยแลกอีเหรียญกาชามาได้รวมถึงเวลาเราผ่านภารกิจครั้งแรกนะครับที่เวลาเราปลด3ดาวอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะด่านบอสเนี่ยเราจะได้หินกาชามาด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมไปเล่นกันนะครับในส่วนของการสำรวจเช่นเดียวกันตรงหอคอยทุกคนหรือเราเรียกว่า spire นะครับว่าจะเป็นหอคอยน้ำไฟผักนะครับหรือว่าสายฟ้านะครับทุกๆด่านบอสหรือทุกๆ5เลเวลเนี่ยเวลาเราชนะหรือผ่านด่านไปได้นะทุกคนเราจะได้อะไรหินกาชาเหมือนกันทุกคนอย่าลืมไปไต่หอกันด้วยนะจ๊ะก็คือได้มาง่ายมากและในส่วนสุดท้ายของการสำรวจก็คือบทเสริมหรือบทพิเศษนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยเช่นบทนี้บทนี้บทแรกเลยนะครับในทุกๆอันสุดท้ายเนี่ยมันจะได้หินกาชามาด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปเล่นในบทพิเศษด้วยนะครับได้หินกาชาด้วยเหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการหาเหรียญสุ่มกาชาต่างๆทุกคนก็คือมีวิธีมากมายหลากหลายนะครับก็คืออย่าลืมไปเล่นกันนะครับว่าเฮ้ยเกมนี้มันไม่จำเป็นแบบต้องเติมเงินถ้าเติมเงินอ่ะก็อาจจะได้แบบโอกาสสุ่มมากขึ้นแต่ว่าสำหรับสายฟรีบางคนเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการหาเหรียญสุ่มกาชานะครับเพราะตอนนี้ก็มีตู้ใหม่ต่างๆมากมายซึ่งบางตู้เนี่ยมีจำกัดด้วยระยะเวลาที่กำหนดนะครับและตอนนี้มันเป็นแผ่นภาษาไทยแล้วนะครับไม่ว่าใครจะสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้เลยในทุกๆเรื่องนะครับทำให้เราอินกับเนื้อเรื่องเล่นเกมนี้สนุกมากขึ้นด้วยหวังว่าวันนี้คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับโดยเฉพาะสายฟรีทุกคนนะครับใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ